เจ้าพ่อแสนหลวงศักดิ์สิทธิ์ พระนอนวิจิตรเลื่อมใส พัฒนาร่วมมือร่วมใจ ยังใหญ่ยังนายอย่างเนิง เทศบาลตำบลยางเนิ้ง เดิมคือสุขาภิบาลตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และต่อมาได้ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลยางเนิ้ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เทศบาลตำบลยางเนิ้ง มีสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ สิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลยางเนิ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่รับผิดชอบ สิบจุดศูนย์สี่ ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย สิบสาม หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ หนึ่ง บ้านกูเสือ หมู่ สอง บ้านเวลุวัน หมู่ สาม บ้านยางเนิ้ง หมู่ สี่ บ้านพระนอนป่าเกตที หมู่ ห้า บ้านศรีโพธาราม หมู่ หก บ้านต้นเหียว หมู่ เจ็ด บ้านป่าแดด หมู่ หนึ่ง สอง สี่ แปด ตำบลสารภี บางส่วน หมู่ ห้า และหมู่ เจ็ด ตำบลหนองพึ่ง บางส่วน โดยทิศเหนือติดต่อกับตำบลหนองพึ่ง ทิศใต้ติดต่อกับตำบลสารภี ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลชมพู ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลหนองแฝก มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบเก้า คน แยกเป็นชาย สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน หญิง ห้าพันเก้าร้อยหกสิบหก คน จำนวนครัวเรือน หกพันหนึ่งร้อยห้า ครัวเรือน การบริหารงานของเทศบาลตำบลยางเนิ้ง ประกอบด้วยฝ่ายบริหาร นำโดย นายโชติอนันต์ เก้วกาวิน นายกเทศมนตรีตำบลยางเนิ้ง นายเรืองวิทย์ ว่องไว รองนายกเทศมนตรีตำบลยางเนิ้ง นายวิโรจน์ ลาปัน รองนายกเทศมนตรีตำบลยางเนิ้ง นายโกศล ทองสว่าง เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลยางเนิ้ง นายประเวศ ต้นศัสดี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลยางเนิ้ง ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วย นายพงษ์พันธ์ ทารส ประธานสภาเทศบาลตำบลยางเนิ้ง นายชูชาตินันติ รองประธานสภาเทศบาลตำบลยางเนิ้ง และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลยางเนิ้ง จำนวน สิบสอง คน ทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารกิจการเทศบาลตำบลยางเนิ้ง หัวหน้าส่วนราชการประกอบด้วย นายสมชาติวงศ์ฝ่ายปลัดเทศบาลตำบลยางเนิ้ง สำนักปลัด นายพิชิตผ่องเกษร หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นางสาววารุณีพรเจริญเกียรติ หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ นางสาววันดีเขียวคำ หัวหน้าฝ่ายปกครอง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นางสุพิการอูเผ่า ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นายอนุชาติปนันคำ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข กองคลัง นางกาญจนาจินาการ ผู้อำนวยการกองคลัง นางสาวสิริลักษณ์ดวงฤทธิ์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานคลัง นางมัณฑนาบุญยสมภพ หัวหน้าฝ่ายพัฒนารายได้ กองช่าง นายชาคริตทรัพย์สมบัติ ผู้อำนวยการกองช่าง นายสุชาติตันมา หัวหน้าฝ่ายแบบแผนและก่อสร้าง กองการศึกษา นางสาวสุภรักษ์วงอิน ผู้อำนวยการกองการศึกษา นายสิทธิพันธ์พาณิชย์อิน ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวออนอนงเลิศอนันต์ รักษาการผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลยางเนิ้ง ด้วยวิสัยทัศน์การพัฒนาเทศบาลตำบลยางเนิ้งที่ว่า ยางเนิ้งเมืองน่าอยู่ ภายใต้หลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี และมีพันธกิจพัฒนาเทศบาลตำบลยางเนิ้ง หนึ่ง บริหารบ้านเมืองที่ดีอย่างมีระบบ สอง อนุรักษ์ต้นยาง วัฒนธรรมประเพณี และฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่น สาม พัฒนาบ้านเมืองให้สะอาด สวยงามน่าอยู่ สี่ ให้ประชาชนในชุมชนมีความมั่นคงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ห้า เพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายและขยายโอกาส หก บริการสาธารณะให้เกิดประโยชน์สุขและเป็นที่พอใจแก่ประชาชน เจ็ด ส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และชุมชนเข้มแข็ง แปด ส่งเสริมการศึกษาให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน ประชาชนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง เสมอภาค เก้า ส่งเสริมให้ชุมชนนำศักยภาพในชุมชนมาใช้ให้เกิดรายได้อย่างยั่งยืน ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สิบ ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในการพัฒนาชุมชนด้วยความสมานฉันท์ในสังคม ยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลตำบลยางเนิ้ง ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การแก้ไขปัญหาความยากจน ยุทธศาสตร์ที่ สอง การศึกษาการกีฬาการศาสนาและวัฒนธรรม ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสาธารณสุขและพัฒนาคุณภาพชีวิต ยุทธศาสตร์ที่ สี่ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการ และการวางผังเมือง ยุทธศาสตร์ที่ ห้า การจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยว ยุทธศาสตร์ที่ หก ความมั่นคงความปลอดภัยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การป้องกันยาเสพติดและผู้มีอิทธิพล ยุทธศาสตร์ที่ เจ็ด การบริหารจัดการที่ดี ภายใต้ความร่วมมือของทุกฝ่าย ที่ได้ร่วมดำเนินการตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจนบรรลุผลสำเร็จ ทำให้เทศบาลตำบลยางเนิ้งได้รับรางวัล ที่เกิดจากการปฏิบัติงานอย่างมากมาย นับเป็นผลงานแห่งความภาคภูมิใจ และเทศบาลตำบลยางเนิ้งจะพัฒนาการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ เพื่อผลลัพธ์ที่สำคัญคือ พัฒนายางเนิ้งให้เป็นเมืองน่าอยู่ต่อไป